องค์เล็กนี้นะองค์เล็กนี้ก็คือองค์พระคะแนน เป็น หลังตราแผ่นดิน 2495 นะครับ องค์คะแนนเนี่ยหมายความว่าเวลาสร้างพระขึ้นมาเนี่ย100 องค์ก็จะเอาองค์คะแนนเนี่ยนับหนึ่งหยิบขึ้นใช่ไหมครับ มี2องค์ อีกองค์หนึ่ง นี่อีกองค์หนึ่ง นะครับเห็นไหมโอ้โหเนี่ยสูตรเนื้อวัดระฆัง นะครับสูตรเนื้อของหลวงปู่นาคซึ่งเป็นหน่อเนื้อเชื้อวัดระฆัง ในมวลสารที่นำมาสร้างพระสมเด็จ95นี้ก็ประกอบด้วยเศษพระวัดระฆังแตกกุในปี 2474 นะครับ คือ คนขายพระน่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าพระวัดระฆังมีแตกกุใช่ไหมครับก็ได้แต่มาบอกว่าเก๊เก๊เก๊อ่ะเพื่อนดู นะ หลังตราแผ่นดินองค์จิ๋วอย่างเงี้ย มีเก๊ไหม ใช่ไหมไอคนที่บอกเก๊เนี่ยมันก็ได้แต่พูดไปแต่หาหลักฐานมายืนยันคำพูดตัวเองไม่ได้มันก็เหมือนกับคุณไปฟังเรื่องบ้านนี้ผีดุนะบ้านนี้มีผีปอบอ่ะนะแล้วคุณก็เชื่อไปนะ นี่เราเอาของแท้มาให้ดูแล้วก็มาเทียบดูใช่ไหม องค์นี้ก็ 2,000 นะครับคะแนน 2,000 ใช่ไหมครับ องค์ที่1และองค์ที่2นะครับคะแนน เพื่อนๆจะดูนะว่าขนาดเขาจะเห็นไหมเศษ1/4ขององค์ใหญ่เลยนะครับ เนี่ย องค์คะแนนเนี่ยเห็นไหม เพื่อนดูนะเห็นไหมองค์คะแนนเนี่ยประมาณ ต้องใช้ประมาณ4องค์เลยใช่ไหมถึงจะเท่ากับองค์มาตรฐาน1องค์ แล้ว องค์ต่อมานี่คือพิมพ์กลาง พิมพ์กลางวัดระฆังนะครับเห็นไหมว่าเทียบกับองค์พิมพ์มาตรฐาน เห็นไหมเทียบกับองค์พิมพ์มาตรฐาน องค์กลางนี้ 3,000 นะครับ องค์พิมพ์กลางนี่หายากไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับพิมพ์กลางหลังตราแผ่นดินเห็นไหมครับ เนื้อจัดจัด เนื้อจัดจัดมากนะครับ พิมพ์กลางนี้ แบ่งกัน 3,000 นะครับ นี่ ตอนนี้หาสภาพสวยๆยากแล้วครับนะเพราะว่าผมนำเสนอ แล้วก็แนะนำวิธีการดูให้เพื่อนๆมาเข้าเดือนที่3แล้วมั้งครับใช่ไหมเพื่อนๆก็คงจะดูออกบอกได้อธิบายเป็นแล้วใช่ไหมครับว่า ความแตกต่างระหว่างพระแท้พระสมเด็จสูตรวัดระฆังหลวงปู่นาคเนี่ยเราจะนำไปค้นหา พระที่เป็นเนื้อหาของวัดระฆังได้แน่นอนใช่ไหมครับนะองค์นี้ก็ 3,000 เพราะว่าหายากมากพิมพ์กลางนะครับ ส่วน องค์นี้เป็นองค์ดาราไฮไลท์เลยครับเพราะเลี่ยมวินเทจเก่า นะเลี่ยมวินเทจเก่า นะครับเป็นดาราอยู่ใน YouTube ในช่องคนพันเอ็กเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่เป็นประจำ เห็นไหมว่าพระที่ คนโบราณเขาใช้เนี่ย เมื่อประมาณ 5-60 ปีก่อนใช่ไหมครับกรอบแบบนี้คือหนึ่งแหละที่บอกว่ามันคือหลักฐานแวดล้อมทำให้เรารู้ว่า ในสมัยเมื่อ60 ปี 5-60 ปีก่อนเนี่ยนะเขาเลี่ยมกรอบกันแบบนี้นะ ใช่ไหมแล้วไอ้คนที่บอกว่าเก๋เนี่ยนะมันมีอะไรมาบอกท่านได้มั่งว่ามันเก๋แบบไหนใช่ไหมครับผมไม่เคยเห็นไอ้คนที่เขาบอกว่ามันเก๋มีทุกบ้านเนี่ยมันจะมาแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินที่แท้เป็นอย่างไงเก๊เป็นยังไงแต่ เพื่อนๆเนี่ยรับฟังแล้วก็กลัวไงแล้วไปหาซื้อวัดระฆัง100 ปี ความเจ๋งอ่ะความเจ๋งความแน่ถ้าจะว่าไปนะ ระฆัง95เนี่ยนะ คุณค่ามันมีมากกว่า100 ปีเป็นโอ้ยไม่รู้กี่เท่าเพราะว่าระฆัง100 ปีเนี่ยเขาเอาเศษผงใช่ไหมเศษที่พระแตกหักของบางขุนพรหม 2,500 ใช่ไหมแต่ หลังตราแผ่นดิน95เนี่ย2495เนี่ย ใช้ผงของสมเด็จโตที่ยังเหลืออยู่ในวัดระฆังแล้วก็มีเศษพระแตกหักในกุนะครับ2474เนี่ยมาร่วมผสมสร้างนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้อนะเนื้อหาของเขาเนี่ยสูตร การสร้างพระของวัดระฆังมันเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปเป็นสารตั้งต้นในการศึกษาเรียนรู้ว่าพระที่เนื้อไม่เหมือน ฮะมันก็ ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่สูตรวัดระฆังนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคา 3,500 บาทนะครับ แล้ว องค์นี้ องค์ที่นะ ไม่เกิน <laughs> มันเป็นเรื่องที่ตลกมากคนที่ดูพระไม่เป็นเล่นพระ มาอยากเล่นพระนะครับมีเงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้คุณ ประสบความสำเร็จนะครับในการศึกษาสะสมคุณต้องดูเป็นด้วยเมื่อคุณดูเป็นแล้วคุณค่อย ยอมที่จะ จ่ายสตังค์เพื่ออยากได้ของที่ทรงคุณค่านะครับมันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมสภาพอย่างนี้ เอาไปให้ใครดูแล้วบอกว่าเก๊ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเห็นหลังตาแผ่นดินโอ้ยพระเก๊พระเก๊แต่คุณเคยส่องดูจริงๆหรือเปล่าว่าสูตรเนื้อของวัดระฆังเนี่ยสูตรเนื้อของหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมครับในเมื่อไม่เคยส่องไม่เคยเรียนรู้และได้แต่ใช้หูฟัง มันก็ต่อให้มี100 ล้านก็หมด100 ล้านนะครับใช่ไหมเพราะดูไม่เป็นพอดูไม่เป็นก็ โอ้โหเอาพระ ซื้อพระไปเช่าพระไปก็ไม่สบายใจใช่ไหมครับเอาดูเป็นแล้วค่อยเช่าองค์นี้ 5,000 นะครับองค์นี้ 5,000 นะ แล้ว เอาองค์นี้ก่อน องค์นี้ไว้ที่หลังองค์นี้มันเนื้อเนี่ย บางขุนพรหมยังไงอย่างนั้นนะครับเอาองค์นี้ก่อน องค์นี้เป็นพิมพ์ อะไรเอ่ยพิมพ์เล็บมือใหญ่ใช่ไหมหรือว่าบางครั้งบางท่านจะเรียกว่าพิมพ์ซุ้มก่อ องค์นี้ก็เป็นหลังตราแผ่นดินนี้สูตรเนื้อเขาจะจัดมากเลยครับองค์นี้นะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่า ไอเม็ดสมเด็จวัดระฆังที่เขานำมาบดผสมทำเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อเก่าเนี่ย นะความหนุบนุ่มของเนื้อที่เป็นพระแตกหักของวัดระฆังเนี่ยเขาจะดูเก่ากว่า เนื้อพื้นเดิมขององค์พระที่เอามาสร้างใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โห ฝังเม็ดวัดระฆังไว้ตั้งเท่าไหร่เห็นไหมมีเศษเนื้อพระวัดระฆังเพียงแค่เม็ดถั่วเขียวนะใช่ไหมชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วและเนี่ยประทับตา ด้านหลังเป็นหลังตาแผ่นดินนะซึ่งมีอำนาจขับไล่คุณไสยทั้ง12ประเทศนะครับ เนื้อจัดๆอย่างเนี้ยองค์นี้ 8,000 นะครับองค์นี้ 8,000 ส่วนองค์นี้ นะ องค์นี้ท่านจะไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะครับจะไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเพราะว่าเป็นหลังตราแผ่นดินพิมพ์พิเศษนะครับ พิมพ์นี้เห็นไหมหนึ่งเลยคืออะไร พิมพ์ก็จะใหญ่กว่าพิมพ์ปกติทั่วไป สองก็คือว่ารูปพระพุทธเนี่ยเป็นรูปของ องค์พระประธานในโบสถ์วัดระฆัง นะครับ เนื้อหาเป็นไงล่ะโอ้โห เห็นไหมเนื้อจัดประหลัดบอกเห็นไหมครับถ้าเราดูบางขุนพรหมเป็นนะ มาดูองค์นี้ มันไม่หนีกับเนื้อบางขุนพรหมเลยครับเนื้อเขาจัดมากนะ เนื้อจัดประหลัดบอก ใช่ไหมครับโอ้โห นี่ ใครที่ไม่เคยมีพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ยนะ เอาไว้ศึกษาได้เลยนะ องค์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากโคตรๆเลยนะ ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นองค์ที่สองเห็นไหมครับว่าความเก่าความหนึกนุ่มของเขาแล้วหลังตราแผ่นดินเนี่ย ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆยังจะเชื่อนิทานหลอกเด็กอีกเหรอว่า สมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยเก๊มาตั้งแต่สมัย 2500 ใช่ไหมครับมันจะเก๊ไปทำให้ใครเก๊ไปขายใคร องค์นี้เนี่ย พิเศษ 15,000 นี่องค์นี้ 15,000 นะครับ
ช่วยกด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสวัสดี